สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพระเครื่องทั่วไทยกับตัวเฮียพระเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ EP นี้ยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละ 300 นะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จนะครับ แปลกๆนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปได้นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดท้ายน้ำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดท้ายน้ำนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อ ทองแดงหรือทองผสมนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่3นะครับ ลงชาติแดงด้วยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ อ๋อ แต่ยอดตาเสียไปข้างนะ อ๋อ เป็นขี้เบ้านะครับ ขี้เบ้าปิดตาหลวงพ่อไปข้างเดียวนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ <coughs> องค์ที่9นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อน้อยสร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้นะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ แร่ลอยเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อเมกะพัดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ศุกร์นะครับ พิมพ์รัศมีนะครับ พายคู่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังรอยตะไบนะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ องค์ละ300นะครับ 4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดท้ายน้ำอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่นะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ พิมพ์โบราณหรือว่าพิมพ์ชาวบ้านนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ เป็นหัวฤาษีนะครับ เก่ามากนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ เป็นหัวฤาษีเก่า เป็นเนื้อชินนะครับ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ เก่ามากนะครับ องค์นี้องค์ที่20ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับ นี่นะครับ เนื้อออก อ๋อ โลหะผสมนะครับ เนื้อออกดำเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่21ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ ทรงม้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่22นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ นี่นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ นี่นะครับคลาสสิกมากนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้มาด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ นี่นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ อุดคลังด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่26ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่27นะครับ นี่นะครับ เป็นกระดูกแกะเสือนะครับ เขาว่าเป็นเสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ นี่นะครับสินแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ เป็นพระปิดตาหัวจรวดนะครับ เนื้อเมกพัทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่29ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์อกนุนใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์อกนุนใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31นะครับ นี่เลย เป็นสมเด็จหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ สมเด็จออกวัดห้วยเขนนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ ข้างอุนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ นานๆจะเจอนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ เป็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ออกวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ เป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ไม่รู้ที่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมกพัทอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับด้านหลังยันยุ่งเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ กุกำแพงเพชรนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ2460นะครับ เนื้ออัปปะก้านะครับ ด้านหลังเป็นพญานาคนะครับ องค์นี้องค์ที่36ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์7ชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับ รุ่นอินโดจีนนะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับมีโค้ดด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่39นะครับเป็นพระกุนะครับนางเสน่ห์จันทร์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับคาบกุเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อสำริดแก่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับนี่นะครับเป็นรูปหล่อน่าจะเป็นหลวงพ่อจงใช่ด้วย รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับองค์เล็กนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับองค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับเหรียญหล่อท้ายน้ำอีกเช่นกันนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่45นะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกพระอะไรด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่45นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่47นะครับเป็นพระชัยวัฒน์นะครับวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ เนื้อปึก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงไม่ทราบที่อีกเช่นกันนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับนี่นะครับ ไม่ทราบที่อีกแล้วเช่นกันนะครับเนื้อผงนะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับนี่นะครับ ไปคล้ายพระร่วงนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับองค์เล็กนะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับนี่นะครับเป็นช้างครับพระพิฆเนศเป็นพิมพ์พิฆเนศปิดตาเนื้อสำริดนะครับแก่เงินนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับ นี่เช่นกันนะครับ เสือหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ เป็นกระดูกแกะนะครับ นี่นะครับสินแบบนี้เขาว่าหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับ เป็นพระกุพิษณุโลกนะครับ นางจุฬามณีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้ออมเขียวแล้วนะครับ องค์นี้องค์ที่54นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นพิมพ์นิยมนะครับหนุมานเชิญธงนะครับ องค์นี้องค์ที่55ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ เป็นพระปิดตาเช่นกันนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่57นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่58นะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ เนื้อปึกๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่58ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่59นะครับ เป็นพระกุอีกเช่นกันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่59นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังมียันด้วยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่60นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ เนื้อผงจุ่มรักปิดทองนะครับ ด้านหลังเป็นพิมพ์หลังแบบด้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่61นะครับ เป็นเหรียญหล่อวัดท้ายน้ำนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ เป็นพระปิดตาจิ๋วนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ นี่ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นแร่ปิดตาบางไผ่นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ องค์ละ300นะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีนะครับ EP นี้นะครับ มีพิเศษใส่ไข่นะครับ มีพิเศษใส่ไข่นะครับ นี่นะครับ มีพิเศษใส่ไข่นะครับ นี่นะครับ ท้ายคลิปนะครับ เป็นหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับหนุมานนะครับ หลวงพ่อกวยเป็นเนื้อไม้แกะนะครับ ไม้แกะปะวะ ใช่ครับ ไม้แกะนะครับ นี่ครับ เอาตัวละ1,500 บาทนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ตัวละ 1,500 บาทนะครับหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์ หรือว่าเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ